ชื่ออะไรครับ เราชื่ออะไรเอ่ย ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร
คือ
คาดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัยนะครับ
อ๋อ
คาดเข็มขัดด้วยนะครับ
เกือบลืมค่ะ
คาดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัยนะครับ แต่ไม่คาดหวังอะไรอ่ะ ปลอดภัยที่สุดรู้เปล่า
อ๋อ อะไรแล้ว
คุณคุณชื่ออะไรครับ คุณชื่ออะไรครับ คุณชื่ออะไรครับ
หนูชื่อเอมมี่
เอมมี่ อยู่แก๊งไหนครับเนี่ย
หนูไม่มีแก๊งค่ะ
ไม่มีแก๊งเหรอ
ใช่ค่ะ
เอ่อ ถ้าไม่มีแก๊งอ่ะ แล้วพอมีใจป่ะครับ
ไม่ยังมันจะดีเหรอคะ
ลองงดเล่นด้วยเนี่ย แฟนว่าเปล่าอันนี้
หนูไม่มีแฟนค่ะ
มีคนคุยไหมถามก่อน
มันก็พอมีเข้ามาบ้างแต่ก็ไม่มีแล้ว
ลง ลง ลงจากรถเดี๋ยวนี้
ไม่แล้วหนูกลับไง
กลับเอง ลงเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนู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  หนูหนูหนูพี่รอเล่น
พี่พี่รถเป็นไร
ไม่มีอะไรครับผัวเมียตีกันไม่มีอะไรครับผม
อะ
ครับผมนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่ขับให้ได้ไหมอันนี้เดี๋ยวพี่ขอขับได้ไหม
อ๋อขับเลยค่ะขับเลยค่ะ
โอเคครับ
ว่ารถพัง
แต่ว่าอย่าไล่หนูลงนะ
ครับไม่พาครับพี่ชายขอบคุณมากครับผม
โอเคครับ
ไม่ต้องเสือกเด้อทีหลังอ่ะ <laughs> พอดีพี่พี่เป็นพนักงาน test คอมอะครับ เข้ามา test คอมให้ลูกค้า แต่แอบมีใจให้สาวอะไรประมาณเนี้ย ถือว่าถือว่า อืมใช่
อ๋อ
ครึ่งแรกพอได้หวังอะครึ่งหลังพอได้แล้ว
ฮะ
ไม่มีคนคุยไม่มีแฟนนี่เป็นไปได้ยังไงครับ น่ารักขนาดน่ารักขนาดนี้
มันไม่มีอะค่ะไม่มีใครเอาค่ะ
จริงเหรอ
ไม่เอาใคร
ไม่มีใครเอาหรือใครไม่เอาใครครับ
ทั้งคู่ค่ะ
เราดีไม่พอหรือเธอไม่พอสักทีครับ อันนี้ <coughs> ไม่มีอะไรครับ ไอเฉย อ๋อไม่ได้เจ็บครับคราวนี้แบบอยู่ดีก็ไอขึ้นมาเนาะใช่ครับ ใช่ อาจจะมีเจ้าขุน อาจจะมีเจ้านาย แต่ผมอยากให้คุณไปเป็นเจ้าสาวนะครับ
ความน่ารักของเธอมันทำใจละลายอีกหน่อยมันคงต้องวายต้องโทษเธอทำไมนะจึงดูดี คนอย่างเธอ